ค่ะในช่วงเฮฮาหน้ากอง พัตโตะจะพาไปตามหาเจ้าหญิงของเขากันค่ะ แต่ว่าจะเป็นใครตามพัตโตะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ เฮ้เฮ้ก่อนตะวันทอแสง <laughs> เจ้าหญิง เจ้าหญิงรัตนาธิเบศรไม่ใช่ เจ้าหญิงทิพยรัตน์ดารากุมารีไปไหน ข้าตามหาท่านไม่เจอ อโนไทยจะต้องปกป้องท่าน อโนไทยจะต้องตามหาท่านให้เจอ ไม่ว่าสุดล่าฟ้าเขียว เจ้าหญิง ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ
ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสา
ฟ้ายังเกิดปาฏิหาริย์ เจ้าหญิง เจ้าหญิงองค์น้อยของข้า
เจ้าคือใครเนี่ย
ข้าคืออโนไทยไง เจ้าหญิง เจ้าหญิงมาทำอะไรที่นี่
นี่ไงคะก็มางาน Meet and Greet ไง
อ๋อเจ้าหญิงอยู่แกรมมี่แล้วเหรอ
Meet and Greet Riz Thank you Party ใช่ค่ะ
อ๋อ เจ้าหญิงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
ข้าขอบัตรใบหนึ่ง
แค่เดินเข้ามาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นจริง ๆ ครับ กับกิจกรรมสุดพิเศษ Meet and Greet Thank You Party ของนักแสดงสาวมากความสามารถ หนูนาหนึ่งธิดา ที่ให้แฟนคลับจากทั่วสารทิศมาใกล้ชิด แถมงานนี้หนูนายังจัดทำ box set Limited Edition ซึ่งมีทั้ง photobook DVD เพลง เบื้องหลัง MV ให้แฟน ๆ ได้กลับไปฟินต่อที่บ้านด้วยครับ
กำลังถ่ายคลิปอยู่ด้วย
โอ้ค่ะ
แฟนพันธุ์แท้เลยสิ
ใช่ ตั้งแต่หนูนายังเด็กๆเลยค่ะตั้งแต่ประกวด KPN นะคะ
อุ้ย KPN นี้ตั้งแต่กี่ขวบครับ
โอ้8-9 ขวบ
8-9 ขวบ10 ปีแล้วนี่
นานมากแล้วนะ
ที่นี้คือมาจากกลุ่มไหนกันครับ
กลุ่มสวทรค่ะ สาวกท้องร่อง
สาวกทองรออ๋อในคู่กรรม
ในคู่กรรมค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของแฟนคลับเธอนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วแฟนคลับของหนูนาเยอะมากๆ เพราะว่าไม่ได้โด่งดังแค่ในเมืองไทยเท่านั้นครับ ยังฮอตมากๆในหมู่แฟนคลับชาวจีนด้วย อย่างคุณพี่ท่านนี้วันนี้บินตรงมาจากเซี่ยงไฮ้เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้พูดไทยได้
เลโชลา
อ๋อลองพูดอะไรเกี่ยวกับหนูนาเป็นภาษาไทย
Yes.
อ่าฮะบอกรักหนูนาเป็นภาษาไทย
ลำนูนาภาษาไทย
อ่าฮะบอกสิ <laughs> โอเค Where you come from?
เมืองจีน
เมืองจีน
เมืองจีนดูน่าสวยก็น่ารัก
โอ้ โอ้
Chinese fans so many like Luna.
อ่าฮะ
ทำตัวน่ารักให้ฉัน
น่ารักมวก
รักจุงเบย
รักหนูนะ
ห้ามทำมันหล่น
เจ้าหญิงน้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ผม
เดี๋ยวเซ็นให้นะคะ
ฮะ ถ้างั้นเซ็นตรงหลังเลยก็ได้ครับ นี่ผมต้องซื้อ box set มาเพื่อมาปกป้องเจ้าหญิงเลยนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่ฮะ
ค่ะจะเซ็นใช่ไหม
ครับผม อย่างวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
อบอุ่นมากตื่นเต้นดีใจมากเพราะว่าทุกคนมากันเยอะมากค่ะ แล้วก็คิดถึงทุกคนเพราะเราไม่ได้เจอกันบ่อย
อย่างไรก็แล้วแต่นะ วันนี้อโนไทยต้องขอบคุณเจ้าหญิงทิพยดารา
ทิพยรัตน์ดารากุมารีมีโพย
ทิพยรัตน์ดารา ขอบคุณมากคุณสายให้มาร่วม meet and greet ด้วยนะ ขอให้มีความสุขนะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเธอแล้วกันนะ กับสาวน้อยมากสามารถกับสาวน้อยมากความสามารถคนนี้ครับ หนูนาหนึ่งธิดา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ